ปลาค่อใหญ่ โดนอยู่ครับโดนอยู่สายวิ่งไปรอบ โอ้ โห ตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แว่นออโต้อ่ะมันจะเห็นดีนะ มันจะไม่มืดนะถ้าเราใส่แว่นสีดำนี่หมดสิทธิ์แล้ว ยิ่งอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ มองไม่เห็นหรอก แต่แว่นออโต้มันจะปรับเลนส์นะครับ ปรับเลนให้มันเป็นเลนใส สามารถมองเห็นได้ในขณะที่แสงน้อยนะครับ อย่างเช่นตอน เช้ามืด กับใกล้ค่ำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในพุ่มไม้อะไรเงี้ย เวลาปลาลอยมามันจะเห็นขาว ขาวโบ๊ะเลยแหละ ตัวไม่ใหญ่ ขาวล่องๆไปมันไม่ลอยสูง เห็นแต่ขาวไม่ไหว ถ้าตัวใหญ่มันจะเห็นขาวโบ๊ะมาแบบยาวๆนะ แต่นี้มันไม่ยาวเท่าไหร่ประมาณ เกือบคืบ ลอยไปนี่ ตัวใหญ่ไหม พยายามมองดูอยู่ครับว่าใหญ่ไหม ตัวสวยอยู่เนี่ยเนาะ ปลามันล่องไหม เนี่ยล่องเข้ามาอีกแล้ว แต่ตัวมันไม่ใหญ่ไหมพี่น้อง เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อมันมีตัวใหญ่นะใจเย็นๆครับ ปวดขา นี่เข้ามาตรงนี้ก็เป็นฝูงเลย4 ตัว 5 ตัว นู่นนะล่องมานู่นแล้ว3-4 ตัวนู่นนะ เดี๋ยวรอมันกันครับ มันต้องลอยมันผ่านหน้าแล้วนี่แหละ ปลาค่อใหญ่ โดนครับ โดนไหมนะ โอ้ ช่อนใหญ่อะ โดนอยู่ครับโดนอยู่สายวิ่งไปรอบ โอ้ โห อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ สายวิ่งปวดไปนู่นนะปลาค่อใหญ่พี่น้อง เอาคือเบาแท้ มันย้อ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 นไป โอ้ ปลาช่อนใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ดำปีขึ้นมาเลยไหม ครับ โดนยังไงเนาะ จะหลุดไหมนะ เดี๋ยว ยังไงวะพี่น้องเดี๋ยวลงไปเอากันครับ ว้าตัว คอตัวนี้พี่น้องเลย2 โลไป2 กิโลกว่า ตัวใหญ่มากพี่น้องเอ้ยคอตัวนี้ เดี๋ยวจกเหงือกมันก่อน จับได้แล้วครับ ลากขึ้นมาพร้อมผักบุ้งนี่แหละ เต็มๆครับดูนี่ บ้าตัวปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ตัวเนี้ยในรอบปีเลยมั้ง2 กิโลครับ2 กิโลกับเกือบ1 ขีด 2.030 จัดไปตัวนี้ ใหญ่ครับ